สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็มาพร้อมกับเมนูขนมผักกาดทรงเครื่องแบบง่ายๆค่ะ ง่ายยังไงนั้นก็คือเราจะไม่ผสมแป้งเองค่ะ จะใช้เป็นแป้งสำเร็จรูปนั่นเองนะคะ ขั้นตอนการทำก็ง่ายมากเลยค่ะ ใครทำก็อร่อยนะคะ สามารถทำกินทำขายกันได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ วันนี้เสียงก็อาจจะเบาๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยสบายค่ะ เสียงเลยไม่ค่อยมีนะคะ นี่ก็เป็นกุ้งแห้งค่ะ ล้างทำความสะอาดให้ดีนะคะ ต้มน้ำเดือดแช่ไว้เลยค่ะ จนกว่ากุ้งจะนิ่มนะคะ ระหว่างที่รอให้กุ้งนิ่มเราก็จะมาทำส่วนของหัวไชเท้ากันค่ะ ผสมน้ำอุ่นกับเกลือไว้นะคะ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำอุ่นก็ สองถึงสาม ลิตรได้นะคะ ผสมน้ำเกลือเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาล้างทำความสะอาดหัวไชเท้านะคะ พอล้างเสร็จแล้วก็จะขูดเป็นเส้นฝอยๆค่ะ แต่พี่ไม่ได้ถ่ายตอนขูดให้ดูนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ก็ข้ามขั้นตอนมาตอนที่ขูดเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็นำมาแช่ในน้ำเกลืออุ่นๆนี้ได้เลยนะคะ แช่ไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ถ้าแช่ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วให้เพื่อนๆล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ ประมาณสัก สามสี่ น้ำค่ะ เสร็จแล้วพักให้สะเด็ดน้ำนะคะ มาต่อกันในส่วนของน้ำซุปค่ะ ของพี่จะใช้เป็นน้ำต้มเดือดนะคะ สี่ร้อย กรัมค่ะ ใส่ซุปไก่ก้อนลงไป หนึ่งถึงสอง ก้อนนะคะ คนจนกว่าซุปไก่ก้อนละลายค่ะ มีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ใช้เป็นน้ำเปล่าเลยก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วมาปรุงรสชาติด้วยเกลือพริกไทยอะไรเองก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบใส่ซุปก้อนค่ะ อันนี้สะดวกแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ของพี่ทำง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ผสมเสร็จพักไว้นะคะ ตอนนี้เครื่องทุกอย่างที่เตรียมไว้พร้อมแล้วนะคะ กุนเชียงหั่นเต๋ากุ้งแห้งที่แช่เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เป็นหัวไชเท้านะคะ น้ำซุปที่เราเตรียมไว้ค่ะ แป้งนะคะ เป็นแป้งขนมผักกาดสำเร็จรูปค่ะ ตราใบหยกนะคะ ใช้ ห้าร้อย กรัมค่ะ ใส่ลงไปในชามผสมทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มพริกไทยลงไปค่ะ ประมาณ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ คนให้ของแห้งเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วค่อยทยอยเทส่วนของน้ำซุปลงไปทีละนิดค่ะ ถ้าใครใช้เป็นน้ำเปล่าก็ทำเหมือนกันนะคะ ที่ทำอยู่ในคลิปนี้พี่ได้เตรียมน้ำซุปไว้ ห้าร้อย กรัมนะคะ แต่ใช้ไปทั้งหมดแค่ สี่ร้อย กรัมค่ะ ให้เพื่อนๆเตรียมแค่ สี่ร้อย กรัมนะคะ ถ้าใช้แป้ง ห้าร้อย ก็ใส่ลงไปทั้งหมดทีเดียวได้ค่ะ แต่ถ้าเตรียมไว้เผื่อแบบนี้ก็ค่อยๆทยอยใส่นะคะ ให้สังเกตดูแป้งค่ะ เอาความเหลวประมาณในคลิปนี้เลยนะคะ ลืมบอกเพื่อนๆไปค่ะ อย่าลืมเจียวเอาน้ำมันกระเทียมเจียวไว้ด้วยนะคะ เมื่อกี้ตอนที่เจียวกระเทียมก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเหมือนกันค่ะ ก็ง่ายๆนะคะ กระเทียมเจียวเราก็ใส่น้ำมันไปเยอะนิดนึงค่ะ เพื่อเอาน้ำมันมาผสมในนี้นะคะ ก็ตักน้ำมันกระเทียมเจียวลงไปค่ะ ประมาณ สาม ช้อนโต๊ะนะคะ ที่ใส่ไปค่ะ แบ่งไว้เวลาสุกแล้วเราจะเอามาทาด้านหน้าขนมผักกาดอีกทีนึงนะคะ ส่วนที่เป็นกระเทียมเจียวกรอบๆเราก็เก็บไว้นะคะ ไว้โรยหน้าตอนจัดเสิร์ฟกันค่ะ ตอนนี้ก็คนพอเข้ากันแล้วนะคะ ใส่ส่วนผสมทั้งหมดที่เตรียมไว้ลงไปได้เลยค่ะ หัวไชเท้านี้นะคะ ถ้าไม่พักให้สะเด็ดน้ำเขาจะอมน้ำไว้เยอะมากเลยค่ะ เวลาเราแช่น้ำล้างเสร็จแล้วให้ใส่ถุงก็ได้นะคะ จะบีบน้ำออกง่ายมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะใส่กุนเชียงลงไปนะคะ พี่จะเหลือไว้ส่วนหนึ่งค่ะ เอาไว้โรยด้านหน้านะคะ เวลาเราเทใส่ถาดแล้วเราจะใส่ด้านหน้าเยอะนิดนึงค่ะ แต่ถ้าใครจะผสมทั้งหมดเลยก็ได้เหมือนกันค่ะ ก็ใส่ลงไปคนให้เข้ากันนะคะ ให้ส่วนของกุ้งและก็กุนเชียงกระจายไปทั่วๆค่ะ ถาดที่ใช้นะคะ เจ็ดคูณสิบสาม นิ้วค่ะ ของพี่รองด้วยกระดาษไขนะคะ จะได้ยกออกง่ายๆค่ะ เวลาสุกแล้วเราจะตัดง่ายมากเลยนะคะ ไม่ติดถาดเลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาทาน้ำมันที่ถาดนะคะ ก็ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็กระจายส่วนของหัวไชเท้าให้ทั่วๆนะคะ ตอนนี้ก็จะมาโรยหน้าด้วยกุ้งแห้งและกุนเชียงที่เหลือกันค่ะ ระหว่างนี้อย่าลืมตั้งหม้อที่เราจะนึ่งไว้เลยนะคะ ต้มน้ำให้เดือดจัดรอเลยค่ะ ใช้เป็นไฟแรงก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวพอเราจะนึ่งค่อยหรี่ไฟลงค่ะ ตอนนี้ก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมนำไปนึ่งค่ะ หรี่เป็นไฟกลางแล้วนะคะ ใช้เวลานึ่งประมาณ สามสิบห้า นาทีค่ะ หรือว่าแล้วแต่ความหนานั่นเองนะคะ สังเกตเอาเองได้เลยค่ะ ระหว่างที่เรานึ่งก็จะมาทำส่วนของน้ำจิ้มซีอิ๊วหวานนะคะ ตรงหน้าจอนี้ก็ขึ้นส่วนผสมให้นะคะ แต่ว่าไม่มีปริมาณให้ค่ะ ให้รู้ว่าใส่อะไรบ้างนะคะ มีซีอิ๊วหวาน น้ำส้มสายชู น้ำตาลทราย และเกลือป่นค่ะ เพื่อนๆสามารถผสมเอาตามปริมาณที่เราต้องการกันได้เลยนะคะ ชิมรสชาติให้ออกมาเค็มเปรี้ยวหวานค่ะ สำหรับรสเผ็ดนี่แล้วแต่ชอบกันเลยนะคะ พอคนเข้ากันแล้วนำไปตั้งไฟนิดนึงค่ะ ให้พอน้ำตาลละลายแบบนี้ค่ะ พอละลายดีแล้วปิดแก๊สนะคะ เอาวางพักให้พออุ่นๆค่ะ แล้วก็ใส่พริกตามชอบกันได้เลยค่ะ เท่านี้ก็จะได้น้ำจิ้มซีอิ๊วสูตรง่ายๆอร่อยๆนะคะ ทานคู่กับขนมผักกาดเข้ากันมากเลยค่ะ ตอนนี้ขนมผักกาดที่นึ่งก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ พอได้แบบนี้ยกออกจากซึ้งนึ่งนะคะ วางข้างนอกแล้วทาน้ำมันกระเทียมเจียวลงไปทันทีเลยค่ะ ทาตอนร้อนๆแบบนี้เลยนะคะ เราจะพักไว้ให้พอคลายร้อนแล้วก็สามารถตัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ การทาน้ำมันกระเทียมเจียวลงไปแบบนี้จะทำให้หน้าของขนมผักกาดไม่แห้งนั่นเองค่ะ พอขนมผักกาดเริ่มคลายร้อนแล้วเราก็สามารถยกออกจากพิมพ์ได้นะคะ ออกแบบง่ายๆนี่เลยค่ะ เพราะว่ารองกระดาษไขแล้วนั่นเองนะคะ แต่ของพี่วันนี้จะไม่ยกออกจากพิมพ์ค่ะ จะตัดในนี้เลยนะคะ วิธีตัดก็ตัดเป็นก้อนสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วแต่ขนาดตามที่เพื่อนๆชอบกันเลยนะคะ สูตรนี้ทำง่ายอร่อยจริงๆนะคะ เพื่อนๆลองทำกันเลยค่ะ ถ้าใครที่ชอบทานขนมผักกาดนะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ วิธีเสิร์ฟก็ง่ายๆเลยนะคะ ตักใส่จานแบบนี้ค่ะ โรยหน้าด้วยผักชีนะคะ ตามชอบค่ะ ตามด้วยกระเทียมเจียวนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีอิ๊วที่เราทำไว้ค่ะ รสชาติของน้ำจิ้มก็คือเปรี้ยวหวานเค็มเข้ากับขนมผักกาดได้ดีมากเลยค่ะ สำหรับพริกนี้แล้วแต่ชอบกันเลยนะคะ ถ้าชอบเยอะก็ซอยใส่เยอะๆค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาตอนเสิร์ฟนะคะ น่าทานไหมคะ ลองทำทานกันเลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้คงต้องลากันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ